สวัสดีครับวันนี้เราก็มาเจอกับช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ครับผมวันนี้เราก็ อาบน้ำเสร็จอะไรเสร็จครับผมก็ได้ ซื้อบะหมี่เกี๊ยวมาครับผมวันนี้เราก็จะมา ชวนท่านผู้ชมมากินบะหมี่เกี๊ยวเนาะนานทีผมจะได้กินครับ นี่ครับท่านผู้ชม วันนี้ก็ ใช้สีบะหมี่เกี๊ยวครับ วันนี้เราก็สั่งพิเศษมาครับผม นานที่จะได้กินครับท่านผู้ชมครับ ก็เลิกห้าโมงก็ไปแวะ แวะซื้ออยู่ ข้างนอกครับ นานที่ได้กินครับ ครับมันมีเกี๊ยวครับผม กินแบบง่ายๆครับท่านผู้ชม ครับ ซื้อมาจากหนองมะค่าครับ พิเศษ หกสิบบาท กินตอน ร้อนๆอร่อยดี แซ่บๆครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมช่องตุ้ยพะเลาะ Channel ครับ อือหือ หกสิบบาทได้ยังเยอะเลยครับ นานๆที่ได้กินครับนะ ดีก็ตังออกด้วยอะไรออกด้วยครับเลยไปแวะซื้อครับ กินที่เดียวจบเลยครับ แซ่บ ฝากติดตามนะครับผมช่องตุ้ยพะเลาะ Channel ครับ ฝากช่องเล็กน้อยๆก็ นานๆทีจะได้ทำคลิปครับ บางทีก็งานยุ่งงานเยอะเลยผมก็ไม่ได้ค่อยได้ทำเท่าไหร่ครับ ผมก็ยัง เข้าไปใน Google AdSense ยังไม่ได้ครับผม ก็ ที่แรกอะเข้าได้ครับเลยผมก็ไปยกเลิก บัญชีออกเลยผมก็เข้าไปใหม่ครับ เลยมันเข้าไปไม่ได้ครับผมรออนุมัติรอบที่ห้าครับผม ครับ โคตรเยอะเลยครับเนี่ยหกสิบบาทพิเศษ ธรรมดาห้าสิบโอ้แพงเนาะสมัยนี้เนาะ แต่ก่อน เคยกิน ก่อนสมัยนั้นผมเคยกิน ชามละยี่สิบห้าครับพิเศษสามสิบอันนี้ก็ธรรมดาห้าสิบพิเศษหกสิบ อืม ต่างต่างจากสมัยก่อนเลยครับ ทุกอย่างมันแพงหมด มันก็ต่างกว่าสมัยก่อนเนาะ จากชามละสิบชามสิบห้าชามยี่สิบชามยี่สิบห้าชามสามสิบชามสามสิบห้า พิเศษ ห้าสิบหกสิบครับ เนาะ แพงครับผม อร่อยครับกระดูกหมูเนาะ แซ่บครับผม มาครับมากินด้วยกันครับผม ไป ถ่ายคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพะเลาะชนะครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีสวัสดีครับขออยากกินบะหมี่เกี๊ยวใช้สี่ก่อนครับผมบายบ๊ายบาย